ปัญหาที่คนไข้มาที่เจอบ่อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมือเหี่ยว มือเป็นร่อง เห็นเป็นริ้วรอยเยอะ แล้วก็มือแห้งกร้าน เมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าไขมันหายไปแล้วก็คอลลาเจนหายไป เป็นปัญหาหลักๆที่คนไข้มาทำโปรแกรม Biostimulator ตรงบริเวณหลังมือครับ สวัสดีครับ หมอคิมนะครับ แพทย์ประจำ La Ferly Clinic ครับ เทรนด์นิยมในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจะหันมาฉีดตัว Biostimulator มากขึ้นแล้ว เพราะว่าสารตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเพิ่ม volume ความชุ่มชื้น และยังสามารถที่จะช่วยการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ครับ ซึ่ง Biostimulator โดยส่วนมากนะครับจะผสมสาร สอง ตัว หนึ่ง ก็คือตัว พี ดี แอล เอ ซึ่งเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจน และ สอง ก็คือ ซี เอ็ม ซี หรือว่า เอช เอ ซึ่งเป็นสารให้ความชุ่มชื้นครับ ก็เลยทำให้เวลาที่เราฉีดเข้าไปจะได้ทั้งความชุ่มชื้นและ volume จาก ซี เอ็ม ซี ในช่วงแรก และหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนจากตัวสารที่ชื่อว่า พี ดี แอล เอ ครับ ซึ่งปริมาณที่ใช้ในการฉีดหลังมือหมอจะใช้ข้างละ หนึ่ง ขวด ซึ่งจะสามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนได้เป็นอย่างดี ความถี่ในการฉีดหมอจะแนะนำให้ฉีดทั้งหมด สาม ครั้งครับ โดยแต่ละครั้งระยะเวลาห่างกัน หนึ่งถึงสอง เดือน ซึ่งคอลลาเจนที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ได้ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือนครับ โปรแกรม Biostimulator เนี่ยนอกจากฉีดที่บริเวณหลังมือแล้วยังสามารถฉีดได้ทั่วทั้งร่างกายครับตั้งแต่ลำคอลงมา เพราะว่าเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนที่ตรงไหนมีผิวหนังตรงนั้นก็สามารถที่จะฉีด Biostimulator ได้ครับ